ปติสหปติ อัญจริยทิวรัง อายา จา สันติภะกัตรา ปะระจาปะจา เท เส ตุธรรมังอนุกัม ปิมังปัจจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมัตตานะมิยันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อันเกี่ยวเนื่องด้วย การเลื่อนเคลื่อนศักราชขึ้นปีศักราชใหม่ของไทย อันเป็นเครื่องประดับสติและปัญญาวิริยะความเชื่อศรัทธาความเลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็วันนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ปรารภความเกี่ยวกับ การเลื่อนเคลื่อนศักราช หรือว่าคนไทยเรียกว่าวันตรุษ วันตรุษไทย ก็เมื่อวานก็ได้ฟัง พระอาจารย์สรายุทธ ปรารภไปแล้วบางส่วน ว่า ความเป็นมา ของประเพณีตรุษ เป็นอย่างไร ถือมาตั้งแต่ ยุคสมัยไหน แล้วก็เหตุ ของการใช้คำว่าตรุษไทยเป็นอย่างไร เมื่อวานก็ได้ฟังไปแล้วบางส่วน ก็วันนี้ ก็จะมามาปรารภ ขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำว่าวันตรุษไทย ก็คือวันตรุษไทยเป็นประเพณี ที่ถือกันมาตั้งแต่ยุคสมัย สุโขทัย แรกเริ่มนี้ เริ่มถือกันมาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัย วันตรุษ คำว่าตรุษเนี่ยแปลว่าสิ้นขาดหรือตัด ก็คือสิ้นปีขาดปี ก็คือจะขาดปีในวันที่ แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ ส่วนวันนี้เป็นวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ก็เป็น วันแห่งศักราชใหม่เมื่อวานเป็นปีเก่า วันนี้เป็นปีใหม่ตาม โบราณกาลที่ถือมาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัย เปลี่ยนจาก ปีมะโรงเข้าสู่ปีมะเส็ง งูใหญ่เป็นงูเล็กเมื่อวานวันส่งท้ายปี ก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่เลย งูเคลื่อนทำให้แผ่นดินเคลื่อน แผ่นดินไหวทั่วประเทศ แผ่นดินเคลื่อน งูใหญ่เคลื่อนเขาบอกงูใหญ่เคลื่อนโยมแผ่นดินก็เลยไหวทั่วประเทศ แต่จริงๆไม่ใช่เกิดจากภัยธรรมชาติ ประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบ ส่งท้ายปีไปเลย ปีใหม่ก็ วันตรุษแปล ว่าวันตัดขาดสิ้นก็คือสิ้นปี อย่างประเพณีที่คุ้นเคยก็คือจะโด่งดังทั่วโลกก็คือตรุษจีนอันนั้นก็คือประเพณีปีใหม่ของจีนไทยเราก็เลยถือประเพณีบ้างก็คือตรุษไทย ตรุษนี้แปลว่าขาดสิ้น แต่คนไทย คนสมัยโบราณก็จะเรียกเพี้ยนมามั่งวันกุดไทยกุดไทยสุดท้ายก็คือมันคือความหมายเดียวกันกุดก็คือ ขาดด้วนใช่ไหมคำว่ากุด ทีนี้ตุด อาตมาภาพก็คิดว่าคำคนไทยก็เรียกกุดไทยก็คงจะเพี้ยนไหมคำว่า ตุดไทย ก็กุดตุดประเพณีตุดไทยเนี่ย ถือมาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัยถือเอาวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วก็วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าข้ออภัยวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นวันปีใหม่วันทะเลิงศก ต่อมาในยุคสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เห็นว่าการถือคติแบบจันทรคติที่ถือแบบตรุษไทยในสมัยสุโขทัยเนี่ย เป็นปีใหม่ที่แบบล้าหลัง ไม่สากล ก็เลยไปถือเอา แบบปฏิทินสุริยคติ อย่างที่พระอาจารย์สรายุทธได้ปรารภไปเมื่อวานก็คือเกี่ยวกับการดูดวงดาว หลักโหราศาสตร์ในวังหลวงใช้การดูดวงดาวก็เลยเปลี่ยน วันขึ้นปีใหม่ ของไทยมาเป็นวันที่หนึ่งเมษายน ของทุกปี ในยุคของ สมัย สมเด็จ รัชกาลที่ห้านะพระจุลจอมเกล้าเจ้าที่พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเอาวันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันปีใหม่ แต่พอมายุค สมัยเปลี่ยน มาในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีก็เห็นว่าการถือเอาประเพณีปีใหม่ ที่ถือๆกันมาอยู่เนี้ยโบราณ ก็เลยอยากให้เป็นสากล ก็เลยถือตามสากลว่าให้ใช้วันที่หนึ่งมกราคม เป็นวันปีใหม่ตามสากลเข้า ใช้กันเหมือนอย่างแพร่หลายทุกวันนี้แต่ คนไทยเราก็ยังถือประเพณีแบบโบราณ ยังถือเอาตรุษไทย มีประเพณีตรุษไทยอยู่ แต่จริงๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ จะถือเอาในวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่แทน ก็ ในโอกาสขับเคลื่อน เลื่อนศักราช ก็จะมาปรารภธรรมที่เกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนศักราช ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่าปีใหม่อีกแล้ว ก็คือ ศักราชเคลื่อนไปอีกแล้วและเราเห็นอะไรเห็นว่า ปี เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อน เวลานี้มาเร็ว แป๊บแป๊บปีแป๊บแป๊บก็หมดปี หนึ่งปีช่างไวเนี่ย ทำให้เราเห็นสัจธรรมว่าเวลาไม่คอยใคร อย่างที่พระอาจารย์สรายุทธได้ปรารภธรรมไปเมื่อวานเรื่องการเออการย่อม กัดเกินกัดเกินสัตว์เข้าไปเออกินสัตว์การเวลาเนี่ยย่อมกัดเกินกินสัตว์ ผู้มัวประมาทอยู่เนี่ย ย่อมไม่เกิดประโยชน์ ในการอยู่กับการเออพระพุทธเจ้าจะสอนเน้นสอนก่อน สมสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ย จะเข้าสู่ปรินิพพานเนี่ย พระองค์ก็ยังทิ้งคำคำสอนไว้ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเททะ คือให้ภิกษุเนี่ยอย่าประมาทเออท่านทั้งหลายจง ถือความไม่ประมาท เนี่ยก่อนพระองค์ จะเข้าสู่ปรินิพพานก็ยังทิ้งว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในการ ครองธรรมนะ ทีนี้ เคลื่อนศักราชเคลื่อนปีมาเนี่ยก็จะปรารภว่าท่านทั้งหลายจงอย่าตั้งอยู่บนความประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่าการไม่ทำความประมาทเนี่ยควรไม่ทำความประมาทโดยท่านะสี่ประการจากอัปปมาทสูตรนะ สี่ประการนั้นว่าด้วยอะไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ควรทำความไม่ประมาทในฐานะสี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนึ่ง เธอทั้งหลายจงละกายทุจริตจงเจริญกายสุจริตและอย่าประมาทในการ ละกายทุจริต และเจริญกายสุจริตนั้น นี่อันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือ ให้อย่าประมาทในการละกายสุจริต คือ จงทำกายสุจริตให้ดีแล้วก็ละสิ่งที่เป็นกายทุจริต สองจงละวจีทุจริต จงเจริญวจีสุจริตและอย่าประมาทในการละวจีทุจริตและการเจริญวจีสุจริตนั้น อันนี้คือข้อที่สองคือให้ ละวจีทุจริต แล้วก็มั่นเจริญวจีสุจริต สามจงละมโนทุจริต จงเจริญมโนสุจริตและอย่าประมาทในการละมโนทุจริตและการเจริญมโนสุจริตนั้นก็คือให้ละในมโนทุจริตแล้วก็ให้เจริญในมโนสุจริต สี่จงละมิจฉาทิฏฐิ จงเจริญสัมมาทิฏฐิ และอย่าประมาทในการละมิจฉาทิฏฐิและการเจริญสัมมาทิฏฐินั้น อันนี้คือสี่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสเรื่องเกี่ยวกับความอย่าประมาท และกายทุจริตประกอบไปด้วยอะไรมั่งก็คือกายกรรมสาม อ่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามนั่นแหละโยมกายกรรมสาม กายทุจกายทุจริตเนี่ย ประกอบด้วยสามอย่าง มีอะไรบ้างก็คือหนึ่ง ปาณาติบาตคือ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ กายทุจริตเนี่ยนะปาณาติบาตก็คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายเนี่ยอันนี้คือ กาย ทุจริตข้อที่หนึ่ง สองอทินนาทาน คือถือเป็นคนลักทรัพย์ คือให้เว้นจากการเป็นคนลักทรัพย์ถือเอาวัตถุที่เขาไม่ได้ปลื้มใจให้ ซึ่งอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในเรือนก็ดีอยู่ในป่าก็ดีนี่คือ ไม่อยากได้ทรัพย์ไม่เอาทรัพย์ ไม่ถือเอาทรัพย์ไม่ลักทรัพย์ ที่เขาไม่ได้ยินดีในทรัพย์นั้นที่จะให้ สามกามเมสุมิชฌาจารคือ เป็นผู้ประพฤติผิดในกามอันนี้คือ กายทุจริตข้อที่สามคือ ถือเอาลูกเมีย ที่พ่อแม่เขาไม่ได้ยอมเออ พ่อแม่เขาไม่ได้ยอมให้มา หรือว่า ผัวเข้าเมียเข้าไม่ได้ยอมไปล่วงละเมิดผัวเข้าเมียเข้าอันนี้คือกายทุจริตในข้อกาเมสุมิจฉาจาร และวจีทุจริตสี่ เป็นแบบไหน ก็คือหนึ่ง มุสาวาท คือเป็นผู้พูดเท็จ พูดโกหก พูดไม่เป็นความจริง อันนี้คือมุสาวาทในกายในวจีทุจริตข้อที่หนึ่ง สอง ปิสุณวาจา คือเป็นผู้พูดส่อเสียดคือพูดทำร้ายจิตใจ พูดไปในทางเชิงลบ ทำให้เข้าโศกเศร้าใจอันนี้คือสุปิณวาจาคือวจีทุจริตในข้อที่สอง สาม พรุสวาจา คือเป็นผู้พูดคำหยาบเออ พูดแต่คำ ที่ ขัดหูขัด การได้ยินแล้วก็ไม่สบายใจอันนี้คือ การพูดคำหยาบคือ วจีทุจริตในข้อที่สามสี่ สัมภัปปลาปะ คือเป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ พูดไม่มีเนื้อความพูดไปเรื่อยพูดล่องพูดลอย เนี่ยคือ วจีทุจริตทั้งสี่ข้อ ส่วนในมโนทุจริตสาม ประกอบด้วยสิ่งใดบ้างก็คือหนึ่งอภิชฌา อภิชฌาก็คือ ความอยากได้ของผู้อื่นในความคิด คือตั้งความคิด ว่าอยากจะได้ของผู้อื่น อันเป็นวัตถุอุปกรณ์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจแห่งผู้อื่น ของบุคคลอื่น ว่าเป็น เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น สองพยาบาท คือเป็นผู้มีจิตคิดปองร้าย คือมีความดำริในใจอันชั่วร้ายว่าข้อสัตว์เหล่านี้จงถูกฆ่า จงถูกทำลายจงขาดสูญจงพินาศหรืออย่าได้เป็นแล้วดังนี้ อันนี้คือพยาบาท ในมโนทุจริตข้อที่สอง สาม มิจฉาทิฏฐิ คือเป็นผู้มีความเห็นผิด เห็นวิปริตว่า หนึ่งทานที่ท่านให้แล้วไม่มีผล สองยันที่ท่านบูชาไม่มีผลการบูชาไม่มีผล สาม ผลวิบากกรรมแห่งบุคคลทำดีทำชั่วเนี่ยไม่มีผล สี่โลกนี้ไม่มี ห้าโลกหน้าไม่มีหก มารดาบิดามารดาไม่มีคุณเจ็ดบิดาไม่มีคุณ แปดสัตว์เป็นผู้โอป เป็นโอปโอปปาติกะเนี่ยไม่มีก็คือพวกเทวดาไม่มี สิ่งที่เกิดผุดขึ้นเนี่ยไม่มี เก้าพระอรหันต์ไม่มี แล้วก็สิบ การบูชาไม่มีผล เนี่ยมิจฉาทิฏฐิทั้งสิบข้อก็ควรต้องละ เมื่อประกอบเข้าแล้วด้วย กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม เมื่อประกอบเป็นดังนี้ดังที่ได้ปรารภไป ก็ให้ท่าน พึงพยายาม ละ ในกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริต แล้วก็ให้มั่นเจริญ ในกายสุจริต วจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริต ก็คือทางตรงกันข้าม ดังที่ได้ปรารภไปเมื่อกี้ ก็คือให้ประพฤติไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ถือลักทรัพย์ไม่เอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ยินดีให้ ไม่ถือประพฤติผิดในในกาม ในการผิดลูกผิดเมีย ของเขา แล้วก็ ไม่พูด เท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ แล้วก็ ไม่คิดพยาบาทไม่คิดอยากได้ของคนอื่นแล้วก็ให้ละมิจฉาทิฏฐิเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกให้ เจริญในสี่อย่างนี้ ทุกๆวัน และ เราจะเป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อดังที่ ได้ยกภาษิตมาในข้างต้นว่า อัปปมัตตา นยันตีติซึ่งแปลว่า ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ย่อมไม่ตาย ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายเพราะฉะนั้นให้เรามั่นเจริญ ในกา กายสุจริตวจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริตแล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น ให้เจริญในทุกทุกขณะทุกๆวันทุกๆเวลา เราจะเป็นผู้ไม่ตาย เพราะว่าเราได้ละแล้วซึ่งความประมาทเอ่อ เนี่ยก็ ในการเคลื่อนศักราชมาก็ได้ยก ความไม่ประมาทสี่ประการที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้สอนภิกษุแล้วก็ พุทธบริษัททั้งหลาย เพราะเราไม่รู้ว่า ชีวิต จะแน่นอนแค่ไหนเพราะว่าชีวิตไม่จีรังดูอย่างเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้น แผ่นดินไหว คือเกิดเหตุการณ์แบบประเทศไทยไม่ได้ทันเตรียมตัวแล้วก็ไม่ได้เตรียมรับมือสถานการณ์ไว้อย่างดี สุดท้ายก็เกิดอลหม่าน คนที่อยู่ในเมืองกรุงถ้าใครได้ดูข่าวก็ หนีลงมาจากตึกบ้าง หนีมาจากอาคารบ้าง เพราะว่า กลัวตึกจะถล่ม กลัวอาคารจะถล่ม เนี่ยเราไม่รู้เลยว่า ความตายจะมาเยือนเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น เราจงละความประมาท ในทุกๆเวลาให้ดี ดังที่พระองค์ได้ตรัสทิ้งไว้ในปัจฉิมวาจาว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เนี่ยก็ ขอให้ทุกท่าน จง รักษาความไม่ประมาท เพราะว่าการเคลื่อนปีเนี่ยแป๊บๆเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแป๊บๆก็ผ่านปีผ่านปี เราก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี เราเข้าใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านทั้งหลายจงตั้ง ความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมใช้ชีวิต ด้วยธรรมของพระสัมมา ก็ ก่อนจะจบ พระธรรมเทศนานี้ก็ขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ คุณบารมีของพระสงฆ์ วัดท่าพญาจักรทุกๆรูป จงมาปกปักรักษาญาติโยมทุกท่าน ให้ปลอดภัยจากพยานอันตราย ทั้งเป็นภัยธรรมชาติภัยมนุษย์หรือว่าภัยของ สัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์หรือว่าอมนุษย์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปลอดภัยในภัยต่างๆ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข มีอายุยืนมีวรรณะดี มีพละกำลังดี มีความสุขกายรับแต่ความสบายใจในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เทศนามา ก็พอเห็น ว่าสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุความตรัสรู้ดีจริง ของพระพุทธเจ้า สาธุ ธรรมา สุธรรมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริง ของพระธรรม สาธุ สังฆ สุปฏิปัติแห่ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อโห พุทโธ พระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์จริง อโห ธัมโม พระธรรมเจ้า น่าอัศจรรย์จริง อโห สังโฆ พระสงฆ์ เจ้า น่าอัศจรรย์จริง สาธุสาธุสาธุ สาธุค่ะ